การเกิดขึ้นของอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้คือ มีอยู่ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการทำให้มากในธรรมนั้น นี้เป็นอาหารเป็นปัจจัยให้อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือย่อมเป็นไปเพื่อให้อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ภิญโญภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่ ในพระดำรัสนั้น อุเบกขานั่นแหละ ชื่อว่าธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อีกอย่างหนึ่ง ธรรมห้าประการ คือความเป็นผู้วางตนเป็นกลางในสัตว์หนึ่ง ความเป็นผู้วางตนเป็นกลางในสังขารหนึ่ง การหลีกเว้นบุคคลผู้ผูกพันในสัตว์สังขารหนึ่ง การคบหาบุคคลผู้วางตนเป็นกลางในสัตว์สังขารหนึ่ง ความเป็นผู้น้อมไปในอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั้นหนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ บรรดาธรรมห้าประการนั้น พระโยคาวจรย่อมยังความวางตนเป็นกลางในสัตว์ให้เกิดขึ้นด้วยอาการสองอย่างคือ ด้วยการพิจารณาเห็นว่า สัตว์มีกรรมเป็นของตนอย่างนี้ว่า เจ้ามาตามกรรมของตนแล้ว ก็จักไปตามกรรมของตนเหมือนกัน เจ้าจะไปผูกพันใครกันเล่า และด้วยการพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่สัตว์อย่างนี้ว่า โดยปรมัตถ์แล้ว สัตว์ไม่มีเลย เจ้านั้นจะไปผูกพันใครเล่า ย่อมยังความวางตนเป็นกลางในสังขารให้เกิดขึ้นด้วยอาการสองอย่าง คือด้วยพิจารณาเห็นว่า ไม่มีเจ้าของอย่างนี้ว่า จีวรผืนนี้เข้าถึงการเปลี่ยนสีและความคร่ำคร่าตามลำดับ จะกลายเป็นผ้าเช็ดเท้าถูกเขาเขี่ยทั้งด้วยปลายไม้เท้า ก็ถ้าว่า จีวรนั้นจะพึงมีเจ้าของไซ เจ้าของก็จะไม่ยอมให้จีวรนั้นพินาศไปอย่างนั้นหนึ่ง และด้วยการพิจารณาเห็นว่าเป็นของชั่วคราวอย่างนี้ว่า จีวรนี้ไม่ยั่งยืนอยู่ได้ชั่วคราวหนึ่ง อันหนึ่ง บัณฑิตพึงทำการประกอบความแม้ในบาตรเป็นต้น เหมือนอย่างในจีวรฉะนั้น ในคำว่า สัตตสังขาระ เกลายนะบุคละ ปริวัชชันตา การหลีกเว้นบุคคลผู้ผูกพันในสัตว์และสังขาร พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บุคคลใดเป็นคฤหัสถ์ ย่อมยึดถือปิยชนทั้งหลายมีบุตรและธิดาเป็นต้นของตนว่าเป็นของเรา หรือเป็นบรรพชิต ย่อมยึดถืออันเตวาสิก สัทธิวิหาริก และผู้ร่วมอุปัชฌาย์เป็นต้นของตนว่าเป็นของเรา ลงมือทำการงานทั้งหลายมีการปลงผมเย็บผ้า ซักจีวร ย้อมจีวร และระบมบาตรเป็นต้นให้แก่บุคคลเหล่านั้นเองทีเดียว ไม่เห็นเพียงชั่วครู่ก็เที่ยวตามหาให้จ้าละวัน ไม่ผิดอะไรกับเนื้อตื่นภัย ร้องถามว่า สามเณรรูปโน้นไปไหน ภิกษุหนุ่มรูปโน้นไปไหน แม้ถูกผู้อื่นขอว่า ขอท่านจงส่งภิกษุหนุ่มหรือสามเณรรูปโน้นไปให้ ช่วยปลงผมเป็นต้นสักหน่อย ก็ไม่ยอมให้ไป โดยอ้างว่า แม้พวกเรายังไม่ยอมใช้เขาให้ทำงานของตนเลย พวกท่านยังจะมาเอาเขาไปใช้งานให้ลำบาก บุคคลนี้ชื่อว่าผูกพันในสัตว์ ส่วนบุคคลใดยึดถือบาตรจีวรถาด และไม้เท้าคนแก่เป็นต้นว่าเป็นของเรา ไม่ยอมให้ผู้อื่นแม้แต่จะเอามือแตะ พอถูกขอยืมเข้าก็พูดว่า พวกเราทั้งหลายรักสิ่งของนี้ไม่ยอมใช้สอย พวกเราจะให้พวกท่านได้อย่างไร บุคคลนี้ชื่อว่าผูกพันอยู่ในสังขาร ส่วนบุคคลใดเป็นผู้มีตนเป็นกลาง วางเฉยในวัตถุทั้งสองนั้น บุคคลนี้ชื่อว่าผู้วางตนเป็นกลางในสัตว์และสังขาร อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี้ ย่อมเกิดขึ้นแก่พระโยคาวจรผู้หลีกเว้นห่างไกลบุคคลผู้ผูกพันในสัตว์และสังขารเห็นป่านนี้บ้าง ผู้คบหาบุคคลผู้วางตนเป็นกลางในสัตว์และสังขารบ้าง ผู้มีจิตโน้มน้อมนำไปเพื่อให้เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั้นในอิริยาบถทั้งหลายมียืนและนั่งเป็นต้นบ้าง ดังพรรณนามาชนี้ ก็เมื่ออุเบกขาสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้นอย่างนั้น พระโยคาวจรย่อมทราบชัดว่า ความเจริญเต็มที่แห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์มีได้ด้วยอรหัตมรรค บทว่าอิติอัจฉตังวา ความว่า พระโยคาวจรนั้นกำหนดโพชฌงค์เจ็ดของตน หรือของบุคคลอื่นอย่างนี้แล้ว คือกำหนดโพชฌงค์ของตนตามกาล หรือโพชฌงค์ของบุคคลอื่นตามกาล เป็นผู้ปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่อย่างนี้ ส่วนความเกิดขึ้นและความดับไปในโพชฌงคบัญนี้ พึงทราบด้วยอำนาจการเกิดและการดับของสัมโพชฌงค์ทั้งหลาย คำอื่นจากนี้มีนัยยะดังกล่าวมาแล้ว อริยสัจในโพชฌงค์ โดยว่าในโพชฌงคบรรพนี้ สติที่กำหนดโพชฌงค์เป็นทุกขสัจอย่างเดียว นักศึกษาพึงทราบทางแห่งธรรมเครื่องนำออกของภิกษุผู้กำหนดโพชฌงค์ เพราะการประกอบความดังว่ามานี้แล คำที่เหลือเป็นเช่นกับที่กล่าวมาแล้วนั่นเหมือนกัน จบโพชฌงคบรรพ สัจจบัน ครั้นทรงจำแนกธรรมานุปัสสนาด้วยอำนาจโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อจะทรงจำแนกด้วยอำนาจสัจจะสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำว่า ปุณะจปรัง ดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อิทังทุกขันติ ยถาถูตัง ปชานาติ ความว่า พระโยคาวจรย่อมทราบชัดธรรมที่เป็นไปในภูมิสาม ยกเว้นตัณหาตามสภาพที่เป็นจริงว่า นี้ทุกข์ ก็แล ย่อมทราบชัดตัณหาเก่าที่เป็นตัวการให้ทุกข์นั้นแลเกิด คือตั้งขึ้นตามสภาพเป็นจริงว่า นี้ทุกขสมุทัย ย่อมทราบชัดพระนิพพาน คือความไม่เป็นไปของทุกข์และตัณหาทั้งสอง ตามสภาพที่เป็นจริงว่า นี้ทุกขนิโรธ ย่อมทราบชัดอริยมรรคอันเป็นตัวกำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัยกระทำนิโรธให้แจ้ง ตามสภาพที่เป็นจริงว่า นิทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา กถาว่าด้วยอริยสัจที่เหลือ ได้อธิบายให้พิสดารแล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแล บทว่า อิติอัจฉตังวา ความว่า พระโยคาวจรกำหนดสัจจะสี่ของตนหรือของบุคคลอื่นแล้ว คือกำหนดสัจจะทั้งสี่ของตนตามกาล หรือของบุคคลอื่นตามกาล เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ ส่วนความเกิดขึ้นและความดับไปในจตุสัจจบันนี้ พึงทราบด้วยอำนาจความเกิดและความดับของสัจจะทั้งสี่ตามสภาพที่เป็นจริง คำอื่นนอกจากนี้ มีนัยยะดังกล่าวแล้วแหละ อริยสัจในอริยสัจ ด้วยว่า ในจตุสัจจบันนี้ สติเครื่องกำหนดสัจจะสี่เป็นทุกขสัจอย่างเดียว บัณฑิตพึงทราบทางแห่งธรรมเป็นเครื่องนำออกของภิกษุผู้กำหนดสัจจะ เพราะการประกอบความดังว่ามานี้แหล คำที่เหลือเป็นเช่นกับคำที่กล่าวมานี้แล้วนั่นแหละ จบ จตุสัจจบัน ด้วยคำมีประมาณเท่านี้ เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกรรมฐานไว้21อย่าง คืออานาปานะ ลมหายใจออก ลมหายใจเข้า 1 จตุอิริยาบถ อิริยาบถ 4 1 จตุสัมปชัญญะ สัมปชัญญะ 4 1 ทวัตติงสาการะ อาการ 32 1 จตุธาตุววัฏฐานะ การกำหนดธาตุ 4 1 นวสีวัติกา ป่าช้า 9 1 เวทนานุปัสสนา การกำหนดนิวรณ์ 1 จิตตานุปัสสนา การพิจารณาเห็นจิต 1 นิวรณปริคหะ การกำหนดนิวรณ์ 1 ขันธปริคหะ การกำหนดขันธ์ 1 อายตนะปริคหะ การกำหนดอายตนะ 1 โพชฌังคะปริคหะ การกำหนดโพชฌงค์ 1 สัจจะปริคหะ การกำหนดสัจจะ 1 บรรดากรรมฐาน 21 อย่างนั้น อานาปานะ 1 ทวัตติงสาการะ 1 นวสีวติกา ป่าช้า 9 1 รวมเป็นกรรมฐานที่ให้ถึงอัปปนา 11 ฝ่ายพระมหาศิวะเถระผู้กล่าวคัมภีร์ทีฆนิกายกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนวสีวติกาไว้ด้วยอำนาจการพิจารณาเห็นโทษ เพราะฉะนั้นตามมติของพระมหาศิวะเถระนั้น กรรมฐานสองคืออานาปานะและทวัตติงสาการะเท่านั้น เป็นกรรมฐานที่ให้ถึงอัปปนา กรรมฐานที่เหลือเป็นกรรมฐานที่ให้ถึงอุปจาระ ถามว่าก็ความยึดมั่นจะเกิดในกรรมฐานเหล่านั้นทั้งหมดหรือไม่เกิด ตอบว่าไม่เกิด เพราะว่าความยึดมั่นย่อมไม่เกิด ในอิริยาบถ สัมปชัญญะ นิวรณ์ และสัมโพชฌงค์ แต่จะเกิดในกรรมฐานที่เหลือ ฝ่ายพระมหาศิวะเถระกล่าวว่า ย่อมเกิดความยึดมั่นในกรรมฐานแม้เหล่านั้นมีอิริยาบถเป็นต้น เพราะว่าพระโยคาวจรนี้ย่อมกำหนดอย่างนี้ว่า อิริยาบถสี่ของเรามีหรือไม่มี สัมปชัญญะสี่ของเรามีหรือว่าไม่มี นิวรณ์ห้าของเรามีหรือว่าไม่มี โพชฌงค์เจ็ดของเรามีหรือว่าไม่มี เพราะฉะนั้นจึงเกิดความยึดมั่นในกรรมฐานทุกข้อ อานิสงส์การเจริญสติปัฏฐาน บทว่า โยหิโกจิภิกขเว ความว่า ผู้ใดผู้หนึ่งจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณี อุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตาม บทว่า เอวังพเวยะ ความว่าพึงเจริญสติปัฏฐานไปตามลำดับแห่งภาวนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่แรก บทว่า ปาติกังขัง แปลว่าพึงหวัง อธิบายว่ามีแน่แท้ บทว่า อัญญา ได้แก่พระอรหัตผล บทว่า สติวา อุปาทิเสเส ความว่า หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ คือยังไม่สิ้นไป บทว่า อนาคามิคา ได้แก่ความเป็นพระอนาคามี พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงแสดงความที่ศาสนธรรมเป็นเครื่องนำออกด้วยอำนาจระยะเวลา7 ปีอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงระยะเวลาที่สั้นกว่านั้นเข้าไปอีก จึงตรัสคำว่า ติฏฐันตุภิกขเว ดังนี้เป็นต้น และธรรมทั้งหมดนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยอำนาจเวไนยบุคคล ผู้มีสติปัญญาปานกลางเท่านั้น ฝ่ายพระโบราณอาจารย์หมายเอาบุคคลผู้มีปัญญาแก่กล้า จึงกล่าวไว้ว่า บุคคลผู้มีปัญญาแก่กล้าได้รับคำสอนในตอนเช้า ก็จักบรรลุคุณวิเศษได้ในตอนเย็น ได้รับคำสอนในตอนเย็น ก็จักบรรลุคุณวิเศษได้ในตอนเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงแสดงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศาสนธรรมของเราตถาคต เป็นธรรมเครื่องนำออกอย่างนี้ ดังพรรณนามาชนี้แล้ว เมื่อจะทรงตกแต่งพระธรรมเทศนาที่พระองค์ทรงแสดงแล้ว โดยอรรถคือพระอรหันต์ในฐานะแม้ 21 อย่างแก่พระสาวก จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางสายเอก ละถึง เพราะอาศัยคำที่กล่าวไว้แล้วอย่างนี้ เราตถาคตจึงได้กล่าวสติปัฏฐานสูตรนี้ไว้ คำที่เหลือมีความหมายง่ายทั้งนั้นแหละ จบอรรถกถาสติปัฏฐานสูตร สูตรที่ 10 และจบวรรคที่ 1 ชื่อมูลปริยายวรรค